ระฆังมาดังมาพอดีเลยครับเพราะฉะนั้นมาว่ากันต่อครับยกที่สี่
คล้ายๆคุณพระระฆังช่วยไหมเมื่อกี้นับไม่ออกไม่นับนะ
ไม่นับไม่นับครับโอ้โหมาพร้อมกับเสียงระฆัง ยกสี่เริ่มมาเพชรนี่มาเลยครับมาเลยครับเพราะว่าชัยวัฒน์ในช่วงปลายยกออกอาการมาไม่โดนลำตัวครับออกอาการแบบนี้ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับกรรมการนับแน่นอนครั้งนี้ครับซ้ายตรงครับ เข้าไปนับครับ โอ้โหโดนเลยครับนับแปดครั้งแรกของเกมนี้ครับชัยวัฒน์โดนนับไปแล้วนะครับไหวไหมครับยังสู้ต่อได้ครับสีหน้าแววตาพร้อมสู้ต่อครับ
คือไม่ใช่เพชรไม่โดนนะเพชรก็โดนครับแต่เพชรทนได้ครับ แต่พอชัยวัฒน์โดนเนี่ยครับชัยวัฒน์ทนไม่ไหวครับยกสี่นะครับ ต้นยกสี่ครับแต่ว่าเอ่อเหตุเหตุเกิดตั้งแต่
ไปพัทยาครับ ชมกันต่อครับ ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการนะครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดและคุณวิชัยกิติธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชคุณชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปลงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ โรงพยาบาลเปาโลโมโมเรียนผลโยธินโรงแรมเดอะโซไซตี้โรงแรมสยามพาราไดซ์โดยคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลและคุณชูชีพตรีโภคาครับเดอะโซไซตี้อยุธยารีสอร์ท
มาดูยกเก้า รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับเฮียเทียม คุณวิเทียนนะครับสมภพจากโตต้าเคมอเตอร์
ทีมงานเทคนิค
โอ้โหกระแทกไปสามสี่หมัด
ขึ้น
ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด
ครับหน้าจอเราขึ้นคะแนนให้ดูอีกครั้งนะครับ
โอ้โห
ยกนี้ดูเหมือนว่าได้เวลาครับ
เป๊ะเป๊ะ
ได้เวลาที่ วันเพ็งตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างนะครับ
คะแนนก็เต็มทุกยกมาแล้วแปดยก สองท่านให้เต็มเลยทีเดียว
เลขมงคลนะครับยกนี้ ถ้าจบได้ก็สวยแล้วครับยกเก้า
เอา
เน้นแล้วนะครับหลังจากผ่อนยกผ่อนยกเจ็ดเอายกแปดผ่อนมานะครับ
เอา
เดินเร็วขึ้นเน้น
โอ้
ลงแล้ว ลงแล้วครับนับแล้วนะครับ
ขวาบวกเต็มหมัด
เลขมงคลห้า หก เจ็ด แปด โดนนับแล้วนะครับยกเก้ายังกินแบขวาทีเด็ดของวันเฮงเอาแล้วครับจบไม่จบจบไหมครับ ไม่เลี้ยงแล้วนะครับขณะนี้เชื่อว่าวันเฮงไม่ต้องการจะยื้อให้ยาวจากนี้
แม่แท็กติกยังใช้ได้อ้าว ยังอีกแม่
หลายคนอยากเห็นครับ
โอ้โห
อยากเห็นจบยกนี้ครับ เดี๋ยวหมดทางสู้นะครับถ้าไม่ออกหมัดเขายัง ยังออกหมัดได้ครับ ขวาทีเด็ด
ประกาศ หมดยุติแล้วยุติแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวกรรมการยุติแล้วนะครับ กรรมการยุติยก ที่เก้าครับเลขมงคลมาถึงครับ ตามต่อครับยกห้ายกที่ห้าครับ
อ่าท่านผู้ชมครับมาชมกันต่อยกห้านะครับวันนี้เหมือนเดิมเลยทีเดียวบริษัท ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับทั้งไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาเข้าศูนย์ซ่อมรับประกันถึง แปด ปีนะครับมี สิบเก้า แห่ง
แต่เราคะแนนสี่ยกเรายังไม่เห็นนะครับคะแนนสี่ยกเรายังไม่เห็นครับเดี๋ยวเชื่อว่าน่าจะมีคะแนนออกมา
อ้าววันนี้นะครับอ้าวลุ้นเลยทีเดียว วันนี้นะครับลำตัวนี่งอกเป็นปอกุ้งเผานี่
เอาขอต้องขอไว้ครับ
ตอนนี้อยู่รามหนึ่งร้อยเลยนะครับคุณป๋า
สมาคมสมาคมมวยโลกไม่มีคะแนนครับอ่า
ไม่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 
อ้าวไม่มีก็ไม่มี
ไม่ประกาศไม่ประกาศไม่ประกาศ
ไม่มีก็ไม่มีครับ
อ้าว ผาเปียกดูอยู่นะครับบอกกุ้งเผาที่รามหนึ่ง
หงายไปเลยครับ บัดนี้ส่งหงายท้องเลยครับ ลุกไหวไหมน่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าโดนแล้วกระดอนไปเลยครับ จบแล้ว น็อกเอาสำเร็จแล้วนะครับทำงานสำเร็จแล้วครับน็อกในยกที่ห้า ยกห้าครับน็อกเอา สุดยอดครับ ที่เก้า
อ่ะขอบคุณ ซี พี นะครับขอบคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ขอบคุณเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่ร่วมกันสร้างสรรค์ครับนี่คือการสนับสนุนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภายใต้การจัดของทีมงานเพชรยินดีว่ากันต่อครับ
ครับคะแนนเราเห็นแล้วนะครับว่าเราค่อนข้างหนีไปไกลพอสมควรแต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วครับนอกจากคะแนนที่นำแล้วต่อไปนี้ต้องระวังซ้ายอย่างเดียวครับต้องระวังซ้ายอย่างเดียวแล้วนะครับ นี่เป็นคะแนนอีกครั้งนะครับคะแนนด้านบนเป็นของก้องฟ้าข้างล่างนั้นของฮิวมะผู้ท้าชิงจากญี่ปุ่นครับ
ในช่วงปลายยกที่แล้วนี่ก้องฟ้าทำได้ดีครับดูว่าเสียงแล้วโอ้ยฮุกซ้ายครับแม่น้ำกระจายแล้วครับฮิวมะ
นี่ถือว่าจะต้องการน็อกเลยนะครับ
นี่ครับ
ต้องการน็อกเลยครับ
จะปิดเกมให้ได้แล้วก้องฟ้าครับเพราะช่วงเสียงระฆังยกที่ผ่านมาครับฮิวมะนี่ต้องประคองเข้ามุมแบบโซซัสโซเซครับ
ต้องระวังครับฟาดไปฟาดมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่ไม่ได้นะครับ
ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ
เขาก็ฟาดเราก็เหวี่ยงเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในเกมนะครับก้องฟ้าต้องต่อยให้อยู่ในทรงในเกมไม่ได้
อยู่ไม่อยู่ครับยกนี้
ครับดูระบบหายใจแล้วมีปัญหาแล้วครับฮิวมะโดนนวดหนักแล้วครับนาทีนี้
อาการไม่ดีแล้วครับโยนผ้าครับ
โยนผ้า
โยนผ้าครับจบเกมเลยครับ
ไม่ไหว
โอ้โห
พี่เลี้ยงโยนผ้า
ต้องนับแล้วครับพี่เลี้ยงโยนผ้าไปแล้วครับ
เรียกว่าลุยนะครับเป็นนาทีทองของก้องฟ้าครับดูครับดูฮิวมะครับอ้าปากเลย จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินบริษัทพีเกรดมาร์เก็ตติ้งจำกัดกาวช้างเคนจิกาวช้างจากประเทศญี่ปุ่น และบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย
มาสู้กันต่อนะครับในยกที่ห้า วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านดรพงศ์เศรษฐิในนามของ ซี พี นะครับทั้งห้าดาว
โอ้แล้วครับ
แล้วก็นมสดก็ต้องเมจินะครับแล้วก็ เจียวเชิงปูเซินเจียวหนังนี่นะครับแล้วก็ซีลีน่าด้วยนะครับซีลีน่าด้วย
เอาละครับน็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกครับต้นยกเพชรดำต่อยเอาพอเขาถอยกรูดเลยครับ อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไหม อย่ากลัวครับต่อยบนไม่อยู่ อ้าวลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับคลานเลยครับกรรมการนับนะครับสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเรียบร้อยเลยครับ จบยกห้าครับ แม่ ไม่เราทำดีนะครับปล่อยตัวออกมาแล้วทำได้ดีครับ เอาละครับไป ไปครับ เร่งแล้วครับวันชนะ จะเร่งโอ้โหต้องระวังศีรษะนะครับ
หมดยกเมื่อสักครู่นี้มาวันชนะผ่อนนิดเดียวโอ้โห มาชุดใหญ่เลยครับบูรารี่เอาติดตามครับว่ายิ่งชกยิ่งสนุกครับมายิ่งชกยิ่งแรงทั้งคู่แล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแฟนๆถามครับว่าโปรแกรมมวยไทยในวันนี้เป็นยังไงครับโปรแกรมมวยไทยในวันนี้ก็จะเรียนแจ้งว่าหนุ่มโบ๊ทจัดใหญ่แบบต่างศึกต่างสายนี่โอ้สี่คู่รวดเลยครับคู่แรกฟ้าประธานดาบลันสารคามเจอกับปราบปรามโชติบางแสนนะครับคู่ที่สองดาวมงคลมราชภัฏสุราษฎร์ธานีเจอกับปานเพชรอปิติศักดิ์คู่ที่สามจอมโหดชอเกตวีนาครับเจอกับใบไผ่โยธาลักษ์มวยไทยโอ้โหคนนี้น้องชายของลุงกิจนะครับลุงกิจลุงกิจซึ่งปัจจุบันก็เป็นลูกศิษย์ของท่านผู้การบุ้งแล้วครับแล้วก็คู่เอกครับชูเจริญดาบลันสารคามเจอกับธนัญชัยราชานนท์หรือว่าศิษย์สองพี่น้องเพิ่งปราบแสงมณีมาสดๆเลยนะครับอ้าวเย็นนี้เจอกันนะครับแฟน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 มวยไทยก็เจอกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตปทุมธานีเรียนเชิญครับ
เร่งครับตรงนี้ดูวันชนะเร่งขึ้นมา แต่ว่า บุราลีก็ สู้เต็มฝีจักรเลยครับ มีจังหวะแรกนี่แกแรกด้วยนะครับ
อ้าว
เป็นมวยที่บล็อกเก่งแล้วต่อยซ้ายได้ดีนะครับ
เริ่มจะอ่อนแล้ว ต้องต่อยลำตัวแล้วเนี่ย ดูลำตัวแล้วอ่อนแล้วนะครับจุกแล้วนะครับโดนเลยนั่งเลยนะครับ
อ้าว นี่ได้ผลครับเจาะลำตัวเข้าแล้วครับสาม นับแล้วครับสี่ โอ้ จบไปแล้วนะครับ เป็นเทคนิคน็อกเอาท์เลยนะครับ ดูเหมือนว่ากรรมการนับไปแค่สี่หรือห้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าจังหวะที่โดนนับนั้น กล้องไปไม่ทันนะครับ ท้ายครับ ยกสุดท้าย จบอย่างไรครับตามต่อเลยครับ
ต้องนิยมน้ำใจมากเลยนะครับเอโตะโดนโอ้โหโดนอวมอวมอรไทยเลยทีเดียวโดนโดนทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างนี่โอ้ ย่อเลยนะครับ เอียกเอียกแต่โอ้โหหัวใจนี่เหลือกินเลยเอโตะ
เป้าหมายของยอดมงคล วินาทีนี้คือต้องการน็อกแล้วนะครับ
ต้องขอบคุณนะครับ
ต้องการน็อกแล้วครับ
ต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์โชว์รูมที่สิบสองแห่ง
น็อกแน่นอนครับไม่ต้องคะแนนไม่ต้องหาคะแนนไม่ต้องหาน็อกแล้วน็อกแล้ว น็อกแล้วครับ น็อกแล้ว น็อกไปแล้ว สำเร็จแล้ว ชัยชนะเป็นของเรา